สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube พี่เลิฟรถดั้มเกือบหล่อครับผม เช้านี้ก็ มาอีก2คันนะครับ กับ Hino JO8C แล้วก็ Mega JO8E ครับ นี่ ที่เด็ดคือสิงห์ไฮเทคคันนี้ครับ ชุดแต่งนอกนี่ มากัน แบบ เด็ดๆไปเลยครับ นี่เดี๋ยวมาดูกันว่ามีอะไรบ้างครับผมนี่ แคปเลสครับ นี่ของโลกนะครับนี่ ชายเสียดาย แตกไปนิดหนึ่งน่าจะอยู่ช่วงที่ยัดตู้มานะครับนี่น่าจะแตกนะ นี่ เสียดายมากครับ สวยงามครับคันนี้ ชุดแต่งนอกนี่เด็ดจริงๆครับ ตัวนี้น่าจะเป็น คันซีเครนครับ นี่ ซับมานะครับ ซับไม่แข็ง ที่นอกนี่ถ้าไม่ซับนี่ มันมีสิทธิ์หักได้นะครับ เดี๋ยวมาชมด้านหน้าครับ หล่อมากครับ ชุดแต่งนี่ที่เด็ดเลย สีม่วง สีม่วงสีดำครับจะออกประกายนะครับสีเดิมก็สวยนะครับ จะมีเกล็ด บน เดี๋ยวมาชมภายในกันครับ นี่ ภายในแดงครับ เอาจะทำอะไรนะลองไฟวิ่งบ่
เป็นดีเจเลย
เป็นดีเจบ่ ภายในครับนี่ รถนอนเลยครับ ที่เด็ดเลย นี่ ดูด้านบน
อันนี้อะไรนี่
สวิตช์
ดูอะไรเยอะเท
นั่นแหละ
อะไรเยอะ
ดูขนาด กล้องยังมีหมวกเลย ไอ้กล้องมองหลังทีวี อู้ นี่ดูไฟเพดาน นะครับ
สิปรับเอบน
ปรับไฟเร่งไฟหรือเปล่า สวยงามครับคันนี้ นี่ ดูสวิตช์ดิ คนเยอะ โอ้โห เยอะมาก รุ่นท็อปไหมนี่
ตัวท็อป
แค่นี้เป็นเมกาครับ JO8E สวยงามครับคันนี้ นี่เสียตั้มมาส่งนะครับ เมกาคันโล วันนี้ได้กระบอกดำมา สี่ลูกสี่ตัวครับ ทีนี้จะสีสวยครับ ไม่มีสนิมแน่นอน สวยงาม นี่ มี6ตันด้วยตัวนี้จะยาว ก็บอก6ตันจะยาวนะครับ นี่4ตันอ้วน คันนี้ก็เครื่องสวยครับ โอ้ มันหมดเลยได้นั่น ใช้ได้รอบเดียวแค่นั้นแหละ นั่นแหละ โอ้โห เรียบร้อยหมด ใช้ได้รอบเดียว หมดแล้ว ใช้ได้รอบเดียว เปิดคือหมดเลยแหละ เอาไว้ลงดับเพลิงอูเองประกันเกะแล้วโอ้ ไม่อันนี้ถ้าแกะแล้วคือว่ารอบเดียวหมด
เติมมาแต่อันนี้ น้ำยาอาทำโต๊ะ น้ำยา
นี่บรรยากาศยามอูครับ บริเวณอูประมาณนี้ครับ นี่คันนี้เจอไปซีก็เสร็จเรียบร้อย
เอ็งต้องตัดขาเหล็กนั้นก่อนนะครับขาจับ
<laughs> โอ้โห เฮ้ยระวังตกเด้อ แค่อันนี้ไว้ธรรมดาเอง
อย่างนี้หนูเนี่ย
โอ้ นี่ ก็บอกตั้มหนักๆใหญ่ๆไปเลย เล่นของใหญ่ครับสีตันอ้วน นะครับ นี่ ก็บอกค่อยเป็นเด้อพี่น้องเอ้ยก็ได้แต่เดินดูเดินชมเอาครับสังเกตเอา นะตัวไหนอะไรเป็นยังไงก็ชมเอาครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ ติดตามทางช่อง YouTube พี่เลิฟรถดั้มเกือบหล่อด้วยครับสวัสดีครับ